โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของการนำเอา Facebook Fanpage นะครับเข้ามารวมไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับรวมเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ การเปลี่ยนนะครับ Facebook Fanpage นะครับเป็นของหน่วยงานของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำเลยนะครับ ก็ นะครับสำหรับ ใครที่ นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Facebook ก่อนนะครับ ก็คือเข้าไป ทำการล็อกอินโดย User เรานะครับล็อกอินเข้าไป ในที่นี้ผมล็อกอินแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่ https นะครับ //www.facebook.com/page page มี s นะครับ /create.php โอเคนะครับ เรากำลังที่จะสร้าง Facebook Fanpage นะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็มาเลือกนะครับว่า หน่วยงานของเราเนี่ยอยู่ในส่วนไหนนะครับ ก็อาจจะอยู่ในส่วนของบริษัทองค์กรและสถาบันนะครับ เราก็เลือกตัวนี้แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับ อาจจะเป็นหน่วยงานราชการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อหน่วยงานนะครับ ทดสอบหน่วยงานโอเคนะครับ ก็กดยอมรับนะครับ เสร็จแล้วก็กดเริ่มนะฮะ กดเริ่ม ตอนนี้เรากำลังจะสร้าง Facebook Fanpage ขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง Facebook Fanpage กับ User นะครับ ก็คือ Facebook Fanpage เนี่ยสามารถกดไลค์ได้ไม่จำกัดนะครับ ส่วน ถ้าเป็น User ของเราเองนะครับ เราสามารถรับเพื่อนได้แค่ไม่เกิน 5,000 คนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะในขั้นตอนต่อไปเนี่ยในเรื่องของการใส่รูปประจำตัวอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผม พาข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็คือข้ามนะครับ นี่สามารถทำทีหลังได้นะครับ กดข้าม นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับ จะเห็นว่านะครับด้านบนนะฮะ นะครับ อันนี้ข้ามมาเรียบร้อย ในส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปก่อน ในส่วนอื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะ แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพโลโก้นะรูปภาพโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูล ขององค์กรนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เราจะเห็นว่าด้านบนนะครับ มันจะมีในเรื่องของ รหัสตัวเลขอยู่นะครับ ให้ทำการคัดลอกรหัสนี้มานะครับ คลิกขวาคัดลอกมานะครับโอเคนะครับ แล้วกลับมาที่ระบบเว็บของเรานะครับ ในระบบเว็บของเรานะครับ มาที่ส่วนเสริมจัดการโมดูลนะครับ ส่วนเสริมจัดการโมดูลนะครับ เนื่องจากว่าเปิดไว้นานนะครับ session มันหลุดไปนะครับจะเข้าใหม่ โอเคนะครับ session หมดอายุนะฮะ เปิดไว้นานเกินไปครับโอเคนะครับ ก็เข้ามาที่ส่วนเสริมการจัดการโมดูลนะครับ แล้วเราจะเห็นในส่วนของขวามือนะครับตำแหน่งขวานะฮะ อยู่ในหน้าที่2นะครับ เป็นเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ นี่นะฮะ Facebook like box นะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แค่เอา รหัส นะฮะของเพจหรือของหน้านี้นะครับ เข้ามาวางตรงนี้นะครับโอเคนะฮะ วางลงไปและทำการบันทึกและปิดนะครับ บันทึกและปิดนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่วางนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นการแสดงตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ บันทึกและปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ลอง refresh หน้าเว็บไซต์ดูนะครับ หรือกดที่ดูหน้าเว็บนะครับ ดูหน้าเว็บก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างสำหรับดูหน้าเว็บขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นว่า Facebook Fanpage ก็จะเปลี่ยนไปเป็นของเรานะครับของผมไม่เปลี่ยนเพราะผมไม่ได้วางนะฮะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ fanpage ให้มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์เรานะครับ เพื่อที่เราสามารถที่จะเห็นเพื่อนๆนะครับ มากดไลค์มาในองค์กรของเราได้นะครับ โอเคครับ